นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้ นายกนกเกตชาติ นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการพ่อค้าประชาชนสาธุชนผู้ร่วมในพิธี ผู้มีจิตศรัทธาศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชองค์พ่อจตุคามรามเทพ ได้จัดพิธีบวงสรวงสมโภชศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช ประจำปีพุทธศักราช 2567 ขอท่านโปรดประทานน้ำทิพยมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นี้ ให้แก่นายกนกเกตชาติ นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช สาธุชนลูกหลานชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชทุกคนทุกท่าน และผู้ร่วมพิธีผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายเอ๋ย จงตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วไซร้จงสำเร็จ